เยอะจริงครับทั้งชาวไทยและฝรั่งต่างชาติก็หลายนะครับพี่น้องเบิ่ง ฝรั่งก็มานะครับ ว้าวเมื่อเด็กไทยมาร้องเพลงนี่สู่ฟังนะครับพี่น้อง
ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวเธอตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ละไว้จาพอดี
พอจบเมื่อตรงแต่งพอเรียงรายชักแถวเรียงรายไม่ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรีเยลัมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิต
ยายแหลมนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่นะครับพี่น้องหน้าห้าง MBK Center เด้อนะครับตรง กันข้ามกับ สยามสเคปนะครับบ่าวกิแหล่งตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ข้างสยามสเคปนะครับบ่าวกิแหล่งจะพาพี่ๆนะครับไปอัปเดตนะครับ สยามวันนี้ว่าคนไทยเพิ่นจะมาโชว์หยังเป็นพิเศษบ่นะครับตรง ถนนคนเดินสยามสแควร์วันนะครับ บ่าวกิแหล่งมาอาทิตย์ก่อนเพิ่นกะมาโชว์โขนให้เบิ่งนะครับแต่ว่าวันนี้จะมีอิหยังแปลกหูแปลกตาบ่นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ถ่ายทำเมื่อวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม 2567 นะครับ ขณะนี้ก็ใกล้จะ 2 ทุ่มแล้วนะครับ เข้าไปเบิ่งนำกันข้างในว่าจะเป็นอะไรนะครับกลางคืนนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับจุดตรงนี้บอกไว้เลย สวยงามศรีวิไลนะครับพี่น้อง ประกอบไพ่แบบสวยมากๆนะครับพี่น้องจัดสรรต้นไม้แบบเป็นระเบียบ วินัยจริงๆนะครับ ว้าวสำหรับค่ำคืนวันศุกร์เป็นแบบนี้แล้วเด้อนะครับพี่น้องคนเดินหนาแน่นนะครับ จุดตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์ยอดฮิตของสยามนะครับเพราะว่า ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เพิ่นจะมีกิจกรรมของ เด็กๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เด็กไทยมาโชว์ผลงานศิลปะนะครับ บางอาทิตย์นะครับอาจจะมาโชว์วัฒนธรรมอันสวยอันงามมาให้คนเบิ่งนำนะครับ เบิ่งครับฟ้า สยามวันนี้นะครับ พี่ๆที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ เพื่อให้กำลังใจบ่าวกิแหล่งไปหาถ่ายทำคลิปเด้อนะครับ เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับตรงสยามครับเป็นยอดฮิตของคนไทยแล้วก็ยอดฮิตของ ชาวต่างชาติมากๆนะครับหลายคนต้อง รู้จักนะครับพี่น้องเอ้ยสยามสแควร์วัน มาเมืองไทยนะครับมาสยามยามค่ำคืนต้อง มาที่นี่ให้ได้นะครับ ว้าวนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับคนเดินไปเดินมานะครับส่วนใหญ่ก็ชุดขาวนะครับพี่น้องมีแต่วัยรุ่นไทยแล้วก็นักเรียนไทยก็เยอะเด้อนะครับ ชาวต่างชาติก็หลายนะครับพี่น้อง มาวันนี้มีพิเศษนะครับพี่น้องจุดตรงนี้นะครับ โอ้บ่น่าคนหุ่มหลายนะครับพี่น้องเบิ่ง จุดนี้มีพิเศษนะครับ ฮู้ว่าเพิ่นทำหยังนะครับพี่น้อง ป๊าดเด้อนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องดูคลึกคลักมากๆนะครับตอนนี้นะครับ 2 ทุ่มกว่าๆคนเริ่มเดินมาแล้วนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ ทางนั้นก็น่าจะเป็นนะครับเดินมาจากสยาม พารากอนนะครับ คนเยอะจริงๆนะครับนักฮ้องหลายวงมากๆนะครับ วงของเด็กไทยนะครับพี่น้องเบิ่ง ทางนี้บอกไว้เลย เต็มหมดเลย ตรงสยามนะครับพี่น้อง ล่าสุดกลางลงสยามกลายเป็นแบบนี้แล้วเด้อนะครับสำหรับ ค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม 2567 นะครับ คนเต็มอยู่นะครับ มารอส้มสิ่งนี้นะครับ บ่าวกิแหล่งจะพาพี่ๆนะครับไปรับชมตรงที่ว่าเพิ่นแสดงวงนั่นนะครับ อ๋อแต่ชาวต่างชาติมาเยอะจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ เยอะแยะมากมาย สยามแทบแตกนะครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้เยอะจริงนะครับ นี่แหละเมืองไทยนะครับพี่น้องสร้างความศรีวิไลค่ำคืน ไม่ยอมหลับยอมนอนเด้อนะครับเมืองไทยมีงานแบบนี้ตลอดนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์สถานที่แห่งนี้ เต็มไปด้วยผู้คนมากมายเลยนะครับ เยอะจริงครับทั้งชาวไทยและฝรั่งต่างชาติก็หลายนะครับพี่น้องเบิ่ง ฝรั่งก็มานะครับ ว้าวเมื่อเด็กไทยมาร้องเพลงนี่สู่ฟังนะครับพี่น้อง ว้าวสุดยอดมากๆครับพี่ๆทุกท่านนะครับเมื่อคนไทยแสดงสิ่งนี้ นั่นคือนะครับพี่น้องทั้งกลองทั้งกีตาร์นะครับ รวมอยู่จุดเดียวกันนะครับโอ้โห
ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวเธอตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ละไว้จาพอดี
พอจนเมื่อตรงแต่งองเรียงรายชักแถวเรียงรายไม่ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรียายลำโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิต
ยายแหลมนะ ต้องพึ่งอาภาเสียงให้ยอมนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี
ตั้งจงทางคืนก็ต้องมายืนระเรงอะไรรำทำเพลงด้วยจังหวะคีรี มายักย้ายใส่เอวก็มีซ้ายที่ขวาที่จะขึ้นละกี่ก็ตาม โอ้ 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 ละนา
บัดนี้ยายแหลมแก่แล้ว ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งฟัดปีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงจะเจ้าสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพาดพง
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานนาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานนาราโกสิมาหุ่นมาชอบกับแค่น้องอายจังบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวจังบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้น้องโอ้ ละนาย
ลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพนอกคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พระคุณลูก ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ละนา
โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ ละนาย ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 หู สิบ
แต่งตัวมาเป็นปานาราโก แต่งตัวมาเป็นหุ่นปานาราโกสิโบนมาโชว์คือกันแต่น้อยจังบ่อยากอายตอนหมอนำผู้สาวจังบ่อยากอายตอนหมอนำผู้สาวกางเกงในสีขาวเธอเป็นไห้แน่นอน โอ้ ละนาย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยรุ่นใส่แบบสบาย
ขอบคุณตัวอย่างที่ดีด้วยนะครับผม
ผู้สีเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะผู้สีเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้บางคนโลภโล ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ละนา โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้ ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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  โอ้ ละนา ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 หู สิบ
ว้าว สุดยอดมากๆครับพี่น้อง ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้นะครับ มีครบจบทุกอย่างเลยนะครับพี่น้องทั้งกลองทั้งแซง
One, two, three เราจักว่าเจ้าไปอยู่ไสแต่บังไปด้วยกันก่อนอายยังหำฮอดน้ำเสดออายยังหำฮอดคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลัง บ้านเฮามาบนเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งบ่แต่งมันน้อยตกอวยอวยให้บ่คลุยมัน
บุญบั้งไฟเดือนหก กลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก อยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศก กลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศก กลับคืนมาบ่นำกันสักครา กลับคืนมาลองเล่นรำสักที โอ้โห โอ้โห
ว้าว น่าทึ่งมากๆ นะครับพี่น้อง นี่คือนะครับ น่าจะเป็นน้องลิตา
ยังไม่เลิก เราก็ยังไม่เลิกใช่ไหม
บ่าวกิแหล่งเคยเห็นในดาว น่าจะเป็นดาวติ๊กต็อกเด้อนะครับพี่น้อง เพิ่นร้องเพลงเพราะมากๆ นะครับ ว้าว แต่น่าทึ่งมากๆ คือนะครับพี่น้อง คือเพิ่น
ว้าว
คือพี่คนผู้ชายนะครับพี่น้อง โอ้ย ความสามารถล้วนๆ ความสามารถพิเศษนะครับ ในการนะครับเล่นกีตาร์แล้วก็กลองนะครับ คนเดียวทำได้เกือบครบทุกอย่างเลยนะครับ ชาวต่างชาติมาเห็นนะครับ แทบไม่เดินผ่านนะครับ ยืนดูสบายสบายเนาะครับพี่น้อง
จากพี่ชายเสื้อลายนะครับผม
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ
วันนี้ตั้งแต่เล่นมาหลายชั่วโมงนะครับผม
จะพาพี่ๆ นะครับ มารับชมส่ำนี้นะครับ ก็เห็นได้นะครับ วันนี้เด็กไทยนะครับพี่น้อง แสดงสุดพิเศษ ถ้าชื่นชอบในคลิปบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับพี่น้อง สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไป ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ